สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ เปิดใช้1ทุ่มวันนี้ มอเตอร์เวย์ M6 มอเตอร์เวย์โคราช วิ่งฟรี 80 กิโลเมตร 1197 สายด่วนจราจร ได้เปิดเผยนะครับว่ากรมทางหลวงเปิดใช้ทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลข 6 สายบางปะอิน สระบุรี นครราชสีมา ช่วงอำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ระยะทางรวมเกือบ 80 กิโลเมตร ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มของวันที่ 27 ธันวาคมเป็นต้นไป ทั้งนี้นะครับกำหนดให้ใช้บริการได้เฉพาะรถยนต์ 4 ล้อ และใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากระบบยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ที่จะรองรับความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพื่อให้บริหารจัดการเดินรถได้ง่าย และปลอดภัยกับผู้ใช้เส้นทางมากที่สุด อุทยานแห่งชาติ ติดต่อพี่จอง คันแลน เป็นพรีเซนเตอร์ อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้กล่าวว่า กรมอุทยานแห่งชาติได้ติดต่อยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้2คน คือพี่จองกับคันแลนมาเป็นพรีเซนเตอร์ โดยให้ทั้งสองหนุ่มไปเที่ยวอุทยานต่างๆทั่วประเทศ พร้อมเชิญชวนชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว ซึ่งในขณะนี้ทั้งสองหนุ่มรับปากที่จะเข้ามาคุยในรายละเอียดแล้วในช่วงหลังปีใหม่ ทั้งนี้นะครับสองหนุ่มเกาหลีมีผู้ติดตามนับล้านคน เป็นคนตลก มีความเป็นธรรมชาติ เรียบง่าย และเป็นที่ชื่นชอบของคนไทยจำนวนมาก จึงได้ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ติดต่อไป โดยทั้งสองคนยินดีที่จะมาร่วมงาน และไม่ขอคิดค่าตัว แต่ขออย่างเดียวคือ ขอให้เป็นไปโดยธรรมชาติของพวกเขา อย่าบังคับเขา นายอรรถพลกล่าว ยุค 90 ใจหาย โบกมือลา ขนมแมวดำ ปิดตำนานคู่เด็กไทยกว่า 67 ปี จากเพจ Facebook ผู้บริโภคที่ได้ออกมาเผยภาพของขนมแมวดำ พร้อมกับระบุข้อความนะครับว่า ตำนานทรงแบดย่อมมีวันสิ้นสุด แฮชแท็กผู้บริโภคว่าไง สำหรับขนมแมวดำ หรือหมากฝรั่งแมวดำ เป็นขนมที่ผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด โรงงานลูกกวาดเทสตี้ เป็นหมากฝรั่งลักษณะทรงกระบอกเรียวยาวคล้ายบุหรี่ ที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์นะครับ ลักษณะจะคล้ายกับซองบุหรี่ มีเนื้อสัมผัสที่นิ่ม และด้วยความที่มีความเป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว รสชาติหวานเหมือนน้ำตาล และกลิ่นมิ้นท์หอมสดชื่น จึงทำให้ขนมดังกล่าวนะครับ กลายเป็นขนมยอดนิยมของเด็กทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายในเวลานั้น กรุงเทพแซงกรุงปารีส ติดอันดับหนึ่งเมืองที่มีผู้เข้ามาเยือนมากที่สุดในโลกปี 2023 มาสเตอร์การ์ดได้อัปเดตผลการจัดอันดับ 1 ใน 20 เมืองฮิตที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในโลกปี 2023 โดยการจัดอันดับตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจากต่างประเทศ และได้มีการใช้จ่ายข้ามประเทศ โดยกรุงเทพมหานครนะครับติดอันดับหนึ่งเมืองที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในโลกในปี 2023 โดยมีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวถึง 22.78 ล้านคน นอกจากนี้นะครับยังมีอีก 2 เมืองของประเทศไทยก็คือพัทยาและภูเก็ต อย่างเมืองพัทยานะครับก็ติดอยู่อันดับที่ 15 นะครับ แล้วก็ภูเก็ตของประเทศไทยจะอยู่อันดับที่ 14 เด็ก 6 ขวบ ขึ้นเครื่องบินผิดลำ ลงผิดจุดหมาย ไกล 200 กิโลเมตร สำนักข่าว CNN นะครับรายงาน เรื่องราวของเด็กชายวัย 6 ขวบ ที่เดินทางไปเยี่ยมคุณยายนะครับ เพียงลำพังที่ต่างรัฐ และถูกนำขึ้นเครื่องบินผิดเครื่องนะครับ จนห่างจากจุดหมายถึง 200 กิโลเมตร ข้อมูลเบื้องต้นนะครับได้เปิดเผยว่า ด้วยความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ทำให้เด็กชายคนนี้ขึ้นเครื่องไปห่างจากจุดหมายจริง ๆ ถึง 260 กิโลเมตร ขณะที่กระเป๋าเดินทางถึงจุดหมายตามเดิม ทั้งนี้นะครับหลังเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ ทางสายการบิน Spirit Airlines ได้ออกมาแสดงความขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยได้ระบุข้อความว่าเป็นความผิดพลาดของพนักงาน หลังได้รับเด็กจากผู้ปกครอง แล้วพาเด็กขึ้นผิดเครื่อง พร้อมยืนยันว่าหลังจากทราบความผิดพลาด ก็ได้ติดต่อกับทางครอบครัว และประสานเข้าดูแลเด็กแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand.